หลวงพ่อปานวัดบางนมโค พระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งพระนครศรีอยุธยา ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดบางนมโครูปที่สาม ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดบางนมโค ระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด จนถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ท่านเป็นพระอริยสงฆ์ทรงอภิญญารูปหนึ่ง แม้ว่าจะมรณภาพไปนานแล้วก็ตาม ชื่อเสียงของท่านยิ่งเป็นที่รู้จักในบรรดานักสะสมพระเครื่องทั้งหลายและการสร้างพระของท่านก็ไม่เหมือนกับวัดอื่น คือท่านมักจะสร้างพระเป็นรูปพระพุทธเจ้าอยู่เหนือสัตว์พาหนะอันมีครุฑหนุมาน เม่น ไก่ นก และปลา หลวงพ่อปานท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบแปด ตรงกับรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ บ้านตำบลบางนมโค อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุณพัทธสีมา วัดบางนมโค โดยมีหลวงพ่อสุนวัดป่าหมอ เป็นพระอุปชายะต่อมาท่านได้ศึกษาและปฏิบัติธรรมอยู่กับหลวงพ่อสุนพอสมควรแล้ว จึงได้เดินทางไปศึกษาพระปริยธรรม ณ วัดสักเกตกรุงเทพ และวัดเจ้าเจ็ดในพระนครศรีอยุธยา เรียนแพทย์แผนโบราณจากวัดสังเวช ศึกษาเพิ่มเติมกับหลวงพ่อเนียม วัดน้อย และพระอาจารย์โหน่ง อดีตเจ้าอาวาสวัดคลองมะดัน เรียนวิชาสร้างพระเครื่องดินจากชีปะขาว เรียนการปลุกเสกพระและเครื่องเป่ายันเกราะเพชรจากอาจารย์แจง สวรรคโรคได้รับพระคาถาปัจเจตโพธิสัตว์มาจากครูพึ่งอยุธยา หลังจากนั้นท่านจึงได้มาอยู่ที่วัดบางนมโค และได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูวิหารกิจจานุการ กิจวัตรของท่านหลังจากฉันภัตตาหารเพลแล้ว ท่านก็จะมาสงเคราะห์ชาวบ้าน และการทำน้ำมนต์เพื่อรักษาคนไข้ รวมทั้งผู้ที่ถูกกระทำคุณไสยด้วย หลวงพ่อปานโสนันโทได้ละสังขารไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ตรงกับรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล รวมสิริอายุได้ หกสิบสาม ปี บวชมาได้ สี่สิบสอง พรรษา เหลือแต่มรดกที่ล้ำค่า เช่น พระเครื่องดินเผา ผ้ายันก่อเพชร ผ้ายันชนิดต่างๆ และพระคาถาปัจเจตโพธิสัตว์ที่มอบให้แก่ศิษย์สืบไป และนี่คือเรื่องราวของหลวงพ่อปานวัดบางนมโค ฝากร่วมกันกดติดตามช่อง และสนับสนุนสินค้าของช่อง TikTok Shop ของช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ